สวัสดีครับ ไทยงามเลิศในปัตตภี อันนี้ด้วย บ่คือมันคือหยัง
เป็นตาได้อยู่บ่เฮา เป็นตาบ่ได้หยังดอกนี่ กินข้าวแลงแต่ว่า
แต่ว่าร้านนี้มันแซ่บแรง
โรตีพี่น้อง เมื่อวานเพิ่นก็มา แต่ว่าร้านเพิ่นบ่มาเมื่อวาน บ่ได้กินซ้ำ
ห้าหน่วยซาว ตกเป็นไม้ละ10
โอ้ไม้ละ10 บาทบ่ครับนี่
จ้า
แม่น
สวัสดีครับมื้อนี้ก็
สวัสดีค่ะ
พบกับอั๋นบ้านนอกนะครับพี่น้อง อั๋นบ้านนอกแม่จะพาไปไสนี่
ไปหาเสื้อผ้าให้ลูก <laughs> มันหนาวแล้วค่ะ
ไป หาเสื้อผ้าให้ลูกว่าซั่นพี่น้อง ลูกก็คือลูกหมานั่นล่ะพี่น้อง
สามโต
ลูกสามโตเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันก็
หนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้วเพิ่นว่า
อุบลหนาวแรงค่ะ ทางอื่นนี่หนาวบ่
น่าจะหนาวเกือบทุกที่หรือเปล่า
เนาะ
ก็บ่แน่ใจ
วันที่17นี่สิหนาวแรง วันอาทิตย์
17นี่บ่
แม่นค่ะ อุณหภูมิจะลดลง
เราจะไปซื้ออยู่ไสนี่
ตลาดใกล้บ้าน เจริญศรี
<laughs> ตลาดใกล้บ้านคือเก่าพี่น้อง ตลาดเจริญศรีอำเภอวารินนี่ล่ะครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะนะครับ ไปซื้อไปย่างเล่น
หาของกินยามแลงยาม
ของกินยามมื้อแลงเนาะก็มี
แม่นค่ะ
ทั่วไปเนาะ ส่วนมากคนก็สิรู้จักอยู่ดอก เพราะว่า ตลาดเจริญศรีเนาะนะครับ
ตลาดใหญ่เนาะ
มันใหญ่ก็สิมี เสื้อผ้ามือสองมือหนึ่งแหน่แบบเสื้อผ้าบ้านๆพี่น้อง ตลาดบ้านๆเนาะ ตลาดย่างชิลๆนะครับ ตลาดหลักๆก็จะไปซื้อ เสื้อให้หมานั่นล่ะพี่น้อง <laughs> บ่รู้ว่าสิได้บ่เนาะนะครับ
สิได้บ่
เมื่อคืนซื้อมามันตัวใหญ่โพดมัน
รถเสียเหรอโอเคโอเคโอเค
รถเสียมั้ง ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตลาดนะครับ สวัสดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็ฮอดตลาดเจริญศรีเนาะนะครับ เป็นบรรยากาศ ตลาดยามแลงนะครับ มื้อนี้ ตลาดคือเป็นห่างๆเนาะนะครับ คนบ่ค่อยมาบ่ บรรยา ร้านบ่มาบ่สรุปแล้ว
มา เราก็ย่างเบิ่ง อยู่ในร้านล่ะ
ร้านบ่มา
บ่ได้เข้าไปห้อง
ลองย่างไปช่องกลางเบิ่งบัด
เออแล้วจั่งกลับมาแม่นบ่
เออ ครับพี่น้องอ้วนยาวนี่อ้วนเสียงเพลงยาวสิ
พาไปเลย
พาได้อยู่มั้งลัดไปนี่ เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องกัน บ่ค่อยได้ไปไสเนาะนะครับ มีโอกาสออกจากเรือนพี่น้องก็เลยถ่าย อันนี้ก็เป็นโซน มือสองนะครับพี่น้อง เสื้อหมาน่าจะบ่ได้เอ้ามื้อนี้ มีอยู่บ่
เราบ่มามั้ง
ฮะ
เราบ่มามั้ง เดี๋ยวขากลับจะย่างไปทางคุณอีกแล้วหาแล้วอยู่ทางคุณ
ร้านน่าจะบ่มาพี่น้อง บ่ได้ซ้ำมื้อนี้ อ้อ เสียงเพลงหลายแรงบ่รู้สิลงได้บ่ <laughs> โอ้เสื้อคือตารักแท้ เสื้อซื้อไปไว้ท่าอันน้อย
งามใด
ยามใดบุสิเกิดพี่น้อง หือ ว่าไปย่างไปไสนี่
กูสิย่างไปซื้อโรตีตั่ว
โอ้
แนวอยาก
โอ้มันก็สิขาดๆหายๆแหน่เด้อพี่น้องมัน เสียงเพลงนะครับ เป็นตาได้อยู่บ่เรา เป็นตาบ่ได้หยังดอกนี่ ของหลายอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่า คันสิแวะซุร้านบ่มีเงินซื้อดอกครับ <laughs> เงินบ่พอซื้อดอกครับ หลักๆย่างหา ชุดน้องหมานะครับ ชึบ มันก็สิสั่นแหน่เด้อพี่น้องมัน บ่มีระบบกันสั่นเนาะนะครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ผมบ่ค่อยถนัด อยากย่างถ่ายคลิปปานใดเพราะว่ามันสั่นเนาะย้าน พี่น้องเวียนหัวนะครับ
สี่ใบเลย40 บาท
อ้วน มักอยู่บ่แนวนี้
มักอยู่
อิหยังเกาะเขาเอิ้นว่า
หมากัดเบิด
แคตตันบ่
หมากัดเบิด
หมากัดเบิดเด้อเนาะพี่น้องเนาะน้อยๆแนวนี้ งามอยู่แต่ว่าหมาสิกัดติ
บ่ยังลูกใส่ดอก
ฮะ อ้วนลองให้เขา ซื้อหมวกมันล่ะ ลองหมวกก่อนนะไปเบิ่งพาไปเบิ่งหมวกได้บ่
ไผสิซื้อ
อยากได้หมวกลองเบิ่งเบิ่งเบิ่งล่ะ ใส่ยามหนาว
พู้นแหล้วต่างหากพู้นน่ะพู้น
ใส่
เห็นบ่น่ะตัวเทิงเทิงเดะ
บ่หมวกเขาแหม
โอ๊ยใส่ได้คือกัน
เอาถือไปถือไป
ต้องซื้อกลางกลาง เสียงมันแรง
ตัวนี้80ค่ะ
<chuckles>
คือบ่
โอ๊ย แล้วแต่
คือบ่
<chuckles>
นี่80อันนี้80 80
150อันนั้น 150
แล้วก็มีกำมะหยี่100ค่ะ อันนี้ผล
อันนั้น 120 <chuckles> เออ ใส่แบบนี้ซะ <chuckles>
ใช่ มันคือกระเทยบ่
<chuckles>
คือกระเทย
เออ คืออยู่แล้ว
ฮะ
คืออยู่แล้ว
คือบ่นี่ มันบ่มีแว่นเนาะ สวัสดีครับใครงามเลิศในประเทศพี อันนี้ด้วยบ่คือมันคือหยัง
<chuckles>
คือบ่คือ
แบบนี้ เธอมักจั่งซี้ติ
บ่แล้วมันถูก
โอ้ย สิใส่ไปไส
เอาใส่ ปีใหม่เนาะ หนาว คือบ่พี่น้อง
<chuckles>
เออ
อะเดี๋ยวให้เพิ่นเลือกก่อน
ถ้าว่า
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นสิได้ใบใด
กินหยังอีก แนวบ่กินข้าวแลงแต่ว่า
แต่ว่าร้านนี้แซ่บแรง
โรตีพี่น้อง เมื่อวานเพิ่นก็มาแต่ว่าร้านเพิ่นบ่มาเมื่อวาน บ่ได้กินซ้ำ มาสั่งหยังนี่
น้ำใสกล้วยหอม
ฮะ
แต่ว่าเมนูเราหลายใส่กล้วยหอม
อ๋อ กล้วยหอม นี่พี่น้องกล้วยหอม 30 บาท
กล้วยหอมไข่ อุ๊ย อันนั้น อุ๊ยอันนั้นก็เป็นตาแซ่บ
ขนม ขนมมะพร้าวบ่ ขนมอ๋อบ้าบิ่น อ๋อบ้าบิ่น <laughs> ครับบ้าบิ่น มีแต่แซ่บ
อืมแซ่บแรง
เอาไปใส่บักพร้าวบ่ครับ มะพร้าวอ่อนบ่อ๋อ โอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บแรง บ้าบิ่นเพิ่นว่าขนมบ้าบิ่นนะครับพี่น้อง นี่ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน30บาทนะครับ บ่กินข้าวแลงแต่ว่ากินโรตีน คักหลาย อ่ะถือกล่อง
แซ่บ จะสั่งเหรอ
ฮะ
เอาไปยืนหาเอานะ
ปวดแขน
ไปยืนหาเอา
บ่ใส่นี่อันเดียว
อันเดียว
บ่กินข้าวแลงแต่ว่า
<laughs>
กินโรตีพี่น้องแฮ่งอ้วนกว่าเก่า ลดหุ่นประสาหยังดอก ลดหุ่นแต่ว่า
กินอย่างอื่น
อย่างอื่น โรตีมันแฮ่งหนักกว่าอย่างอื่นไอ้หนักกว่าข้าว คุณหมาอาจจะบ่มาเด้มื้อนี้
เออ
แม่นบ่
เดี๋ยวสิย่างอีกสักรอบหนึ่งฟังนะ อ่ะเดี๋ยว เรารอโรตีกันดีกว่า
เออ
นี่ โหเป็นตาแซ่บ ร้านเพิ่นแซ่บเด้อ่ะ
แซ่บอยู่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเราสิได้หยังแหน่
เออ
<laughs>
นี่พี่น้องของเราก็ได้แล้วนะครับ หลังจากยืนท่ามา แป๊บหนึ่งประมาณ10 นาทีพี่น้องว่าคิวยาวเนาะนะครับ มาซิมเบิ่ง ใส่โซพี่น้องเบิ่งจะได้กินอยู่บ่
นะเดี๋ยว
ใส่
อุ้ยหอมมากเลย
นี่
ไว้แสะ
มาซิมเบิ่ง
เขาชิมหรือเพิ่น
ครับเพิ่น
<laughs> เขา
มาซิมเบิ่ง
เฮ้ยมันร้อน
ซิมเบิ่งแซ่บบ่
อีหลี มันสิลวกปากด้วยนี่
เอาให้เขากินก่อน
เอาหันไปหาเจ้าของดีหรอ
บ่
ร้อนไหม
บ่ แซ่บแม่งครับ
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อปลาทูไอ้ปลาให้ลูกก่อน เพราะว่าปลาทูเบิดแม่นบ่
เพิ่นบ่กินข้าวบ่นี่กินอยู่บ่
โอ้รถ
เขาสิกินหยังวะ
เบิ่งทีละของกินเยอะแยะ
เขากินหลายหลายพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิกินหยังเนาะนะครับพี่น้อง
ใช่
ไปย่าง ย่างไปก่อนน่ะเอ้ย โอ้ยกุ้งโอ้ย ไม่ได้แซ่บเลยวะ
เอาบ่ค่ะถ้วยละ20 บาท สามถ้วย50
ครับบ่เป็นหยัง
มา สดๆเลย
บ่เอาหมูปิ้งก่อนเอาหมูทอดก่อน เดี๋ยวไปซื้อปลาให้หมาก่อนได้ปะ อย่ามันปิดก่อน ไปซื้อไอ้ เอาไปน้องไอ้หยังก็ ปลาซาบะไปให้เด็ก
ไก่ร้านเพิ่นแซ่บ
บ่ ซื้อปลาซาบะย่างไปให้ เด็กๆอยู่บ้านพี่น้อง ตลาด เจริญศรีนะครับ แต่ว่าท่านตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งเนาะ ถ้าหลัง2 ทุ่มก็สิคนก็สิเริ่มบางแน่นะครับ เพราะส่วนมากเพิ่นสิมาย่างกัน ตั้งแต่5 โมงแลงส่วนมากเพิ่นย่างกันเนาะ เออมื้อนี้บ่เบิดมื้อนี้ยังอยู่
ได้ครับ ตัวไหนดีครับ
เอาตัว25 บาทน่ะเอ้ยเอาตัว20ก็ได้ครับ
เหลือหลายครับนี่ผมตัวตะกร้านี่มันใส่ใหญ่
อ๋อ
หมู่บ้านหนูมาบ่พอ
อันเอาพอเอาตัวนี้นะ
เบิดก่อน
อ๋อเมื่อวานเบิดก่อน
เพราะว่า หนังคนละม้วนกับมันนี่เลย
เอาเมื่อวานคนหลายบ่ครับ
หลายอยู่ครับ
อ๋อ
อันนี้มันกระทุ่มหนึ่งมันคนยางเลย ว่านคนหลายเลย
อืม
คือกับพี่
ครับผม อาหารแลง สมุนสามตัวอยู่บ้านนะครับพี่น้องปลาซาบะเนาะ คลุกข้าว คนก็สิได้กินหยังก็บ่แน่ใจนะครับ
เอาไปทุ่มยืน ที่
พูดมา25 บาทแล้วเนี่ย
เอาคือ
นี่ของ
เอาคือ
ครับผมครับนี่ยัง15 บาท
แค่ 5 บาท
โอ้
อ่านแล้วก็ได้ทุน เอ้ยได้แค่ทุนอ่ะ
เอาคือบ่ขาย30ครับ
ขาย35แล้วมันบ่เบิดที่เหลือหลาย
โอ้
เพราะผมบ่เคยผมมาขายนะ บ่เคยเอามาขายของเก่าบ่เคยเอามาขายเลย
โอ้
นี่มันเบิด
ถ้าขายแพงแห้งมันก็บ่เบิดเลยสิ
มาลูกค้ากูเลยว่าเป็นปลาเก่า
อ๋อ แม่นเนื้อมันสิแข็งมัน
เขาเลยเขามาร้านเขามาเมื่อกี้เลยเดี๋ยว
อ๋อ
ไปเป็นปลาเก่า ตั้งแต่นั้นผมบ่เคยมาขาย
มันเขาก็จะบ่มาซื้ออีกเนาะถ้า อ๋อย้านเสียลูกค้าเนาะ
ร้านประจำเฮา
ขอบคุณครับ ตัวบางหันเพิ่นว่าซื้อหยังก็ซื้อมาทุน25 บาท
ก็ขายซะหน่อย
ขาย25เพราะว่าเคยขาย30แล้วเพิ่นว่ามันขายบ่เบิดคือเก่าแล้วว่า
เราต้องเข้าใจเนาะตอนที่โจทย์เนาะแบบ
เออ
เขาก็ต้องเอากำไรแน่ในการ
ก็เลยอุดหนุนตัวละ20เราจะได้กำไร <laughs> เอ้ยตัวละทุนเรา15 บาทบ่ตัวนั้น
แล้วก็ได้กำไรเบิดนั่นแหละหมายถึงว่า
เออ กำไรน้อย
ก็ได้ขายได้ไง
เออ แต่เราก็ได้ขายเรื่อยๆแต่ว่า เราบ่อยากเสียลูกค้าเรา มากินนำไหมโต๊ะกินแต่ผู้เดียว จะสิเบิดเหรอ
เอาไปอ่ะ ย่ำใดนี่ ย่าวไปแล้วบ่ กินเบิดปะเพิ่นเพิ่นหิว ใส่ว่าสิบ่กิน
พ่อ
<laughs> เลาว่าถ่ายรูปเลาว่า
ฮะ
<laughs> ไปไปย่างไป
พอแล้วถ่วงเขาถ่ายรูปอ่ะ
แม่นอยู่ ไปคนมันหลายไงเพิ่น ไปร้านเลยบ่
ตามคุณถอดได้ไง
โอเคค่ะ ไปฮอดแล้วบ่ เอาหยัง
ตัวนี้เป็นเนื้อหมูครับกระดูกอ่อนครับผมกิโลละ35 บาท
โอ้ตาแซ่บ
เอา เนื้อหมูกินแล้ว10 บาทครับ
35 บาทครับ
กินเขาอยู่ป่ะ
เอา กินอยู่ <laughs>
เอากินครับจะทำไม
กินน้อยหนึ่ง
เอากินซ้ำพอบ่
เออๆพอๆๆ
เอาอีก10 บาทกัน
น้องว่ามัน <laughs> 40
ข้าวเหนียว
110 บาทครับ
10 บาทครับ
ครับผม
เอาสองห่อ
อ่ะโอน
แต่เขาแรกเลยพี่น้องแต่เขาเป็นหมูทอดเนาะ
เอาโอน <laughs>
เอาเรื่องห่อหนึ่งพี่
ห่อหนึ่งก็ได้ค่ะ <laughs> อัน QR code เพิ่นอยู่นั่นนะ
แอปเลยใช่บ่
นั่นล่ะกรุงไทยนั่นล่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นโอนเงินก่อนค่ะ
ใช่ป่ะ
50 บาท
ไป
นี่พี่น้องไอ้หมูทอดไปเรียบร้อยนะครับข้าวแรงกับเมียสองคนแต่ข้าวเหนียวมีห่อเดียวเขาจะ
พอยัง เอ้ยเรากินแค่นี้แหละ
เขาจี้อยู่บ่เพิ่ม
บ่กินหลายมันสิอ้วน แม่น
เวลาข้าวแรงโอ้ซ้ำกับซ้ำข้าวแรงเลยนี่โรตี
มันอาจสิสั่นแหน่เด้อค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวสิพาไปย่างทางพู้นอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ
เออจังสิกลับกันเนาะได้ของกินกันแล้วเมนูต่อไปไข่ลูกพี่น้อง
ไป เอาตัวไหน
เอา
ไข่ลูกหาหน่วยซาวเป็นไม้10 บาท
เป็นรวมๆนะแม่
จ้ะ
เอาตัวใดมา
เอาจักหน่อยแม่โอนได้อยู่แม่นบ่
หาหน่วยซาวบาท
ไม้ละ20บ่ครับ
ไม้ละ10หาหน่วยซาวตกเป็นไม้ใน10
โอ้ไม้ละ10 บาทบ่ครับนี่
จ้ะ
แม่น
เอา
แม่เลาโอนได้บ่ถามเลาก่อน
ยายไร
นี่แหละเอาลูกแนมโอ้นี่ไม้ละ10เป็นบ่ครับ
จ้ะ
โอนได้อยู่แต่ว่าให้แม่หาหมายเลข อันนี้ไข่เข้าบ่คะ
จ้ะไข่ขาวแบบงามๆหมดแล้วมันสิเหลือแต่แบบเนื้อผสม
ใช่ โอ้
โอ้เนื้อผสมคือเป็นโต
ไข่ขาวไข่แดงผสมเป็นเนื้อเดียวกันแต่บ่เป็นลูก
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแต่เป็นลูก
กรุงศรี กรุงศรีอ่ะเดี๋ยวค่ะแม่
เอาจริงครับแม่
เดี๋ยวแม่บอก เท่าใดคะ
โอนนะครับ
562 เดี๋ยวนะคะ
บ่มีเงินสด <laughs>
กรุงศรีบ่คะ
นี่แหละ
ค่ะศรี
แนวอั๋นบ้านนอกมักถ้ามีเตาถ่านไปย่างนี่คือสิแซ่บพี่น้อง
562 1010 89 89 1101
ถ้าไปย่างใส่ถ่านคือสิแซ่บย่างไฟนะครับ กรอบๆจักหน่อยคือสิหอมดี
ทั้งเบิดจักบาทเลย
20 บาทจ้ะ
9 บาท
มาครับแม่เดี๋ยวผมถือเอาครับ
แม่ชื่ออุไรวรรณแม่นบ่
อ่า
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นถุงเป็นหยังครับแม่นี่
ไข่เน่าจ้ะ
อ๋อไข่เน่า
ไข่เน่าถุงละ5 บาท
อ๋อ
ม่วนเข้าไปเฮ็ดเหยื่อกุ้งเหยื่อตกปลา
อ๋อ โอ้อันนี้ไข่เน่าพวกเขาไปเฮ็ดเหยื่อตกปลาพี่น้อง
จ้า
จ้ะตกปลากด
อ๋อครับ
เอาไปใส่แหงบเอาเหยื่อ
<chuckles> อ๋อครับขอบคุณครับแม่
ค่ะ
นี่แล้วได้ไข่ วัฒนามา <chuckles> ครับพี่น้องหลังจากพากันไปย่าง นี่แหละของกินไข่ลูกกับ หมูทอดนะครับพี่น้อง <coughs> มากินปลาซาบะ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ อากาศเย็นๆ
<laughs> ตอนแรกว่าหนาวเด้พอมาอยู่ลานแบบนี้
เออ
กว้างๆเนี่ย
หนาว เป็นบรรยากาศหลังตลาดเจริญศรีพี่น้องในตลาดเนี่ยมันก็มีโซนเด็กเล่นเนาะเอาไว้ล่อเด็กน้อย <coughs> ใครมีลูกมีเต้า ลูกผมตอนนี้กำลังเป็นลมเป็นแล้งอยู่พี่น้องบ่ทันเกิดง่ายดอก เพิ่นนั่นน่ะบ่มีน้ำยา
เอา
แม่บ่มีน้ำยาพี่น้องก็เลยบ่มาเกิดจักเทื่อเนาะ ยามอยากได้บ่มาเดะ
เขาสิมายามใดก็ได้เราบ่ฟ้าว
บ่ฟ้าวบ่
แต่คนอื่นฟ้าว
แต่คนอื่นนั่นฟ้าวเบิดแล้วนะครับพี่น้องเขาท่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานท่าแล้วแต่บ่ได้จักเทื่อ ไปครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะไว้เพียงส่ำนี้เนาะนะครับจั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะจั่งใดก็ฝากให้กำลังใจอั๋นบ้านนอกแหน่เด้อเพราะว่า
ค่ะ
บ่ค่อยได้ลงคลิปต่อเนื่องปานใดเนาะนะครับพี่น้องก็เพื่อ
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงานแหน่นะครับถ้าบ่ว่างก็ถ้าเมื่อยอาจก็จะบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะก็มีงานประจำอยู่นะครับก็ฝากให้กำลังใจอันแหน่เด้อบ้านนอก ฝากให้กำลังใจอั๋นบ้านนอกเพราะว่า เพื่อลงคลิปบ่สม่ำเสมอเนาะเพื่อยากงานนั่นนะครับไว้พี่น้องจะพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย